เด็กรำอยู่บางคนจะตายเหรอ โอ้ โอ้ยอย่ารำอย่ารำยังไงเหรอ ครับดังนั้น ที่จำปาดงเหมาะสมที่สุด นะครับ สำหรับลุงพลนะไปเบ่งบานบารมีที่นั่น นะครับ ดังนั้นสิ่งต่อไปนี้ครับอ่ะต่อมาพูดเลยนะครับ เมื่อมีองค์ปู่เมื่อมีที่ใดก็จะมีการรำสงสารนะสงสารนางยางอ่ะนางยางไม่เคยมาประเทศไทยอ่ะ เป็น คนต่างประเทศไปแล้วอ่ะ จนจิตใจ ขาด คุณธรรมจริยธรรมเกี่ยวข้องกับ วิถีประชาจารีตประเพณีแล้วอ่ะ การรำมันง่ายเลยครับจะรำไปนึ่ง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 จะได้เหรอต้องรำเข้ากัน จิตใจต้องชอบ ส่วนรำแล้วได้เงินได้ทองน่ะ อย่างน้อย เด็กก็จะต้องรำจะต้องฝึก จะต้องภาคเพียรเด็ก หาเงินได้ด้วยการแลกด้วยการรำเนี่ย คุณมองภาษาอะไรว่ามันเป็นเรื่องเลวร้ายครับ ฮะ คุณมองเป็นเรื่องเลวร้ายไปได้ยังไง ถ้าอิจฉาก็กลับมาประเทศไทยแล้วก็มาฝึกรำซะ จะรำไหวไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ อย่าอิจฉาเด็กครับ อยากให้เด็กเป็นยังไงครับอยากให้เด็กไปเที่ยวห้าง ไปจีบกัน ไปสูบกัญชา ไปเล่นพลังใบ ไปยังไงฮะ การมองเยาวชนของคุณเนี่ยคือมองอะไรครับ โอ้ จิตใจคุณเริ่มเถื่อนแล้วนะจิตใจเถื่อนน่ะ แข็งกระด้างเกินไป คือยังไงฮะ คือจิตใจคุณเกลียดลุงพลเลยเนี่ย คุณจะมองจุดดีเขาไม่ได้เลยเหรอ ถ้าอะไร ไปหาว่าเด็กมาลำโอ้ยไม่ต้องทำหาเลยเด็ก อยากได้เงินก็มาลำเป็นการเขามองว่าเป็นการขอ เป็นคนติดในเรื่องขอทานจะพูดขอทานนั่นแหละครับลำขอทานคงจะพูดแล้วมั้ง โอ้จิตใจสกปรกมาก เด็กที่รำจิตใจจะละเอียด จังหวะอ่อนช้อยมันไม่ง่าย มันต้องมีสมาธิมันต้องมีสติ ต้องจดจำท่าแล้วต้องไม่วอกแวกขณะรำ มันเป็นการฝึกสมาธิไปด้วย รู้เรื่องไหมเนี่ย นะ ไม่ง่ายนะครับ ถ้ารำแล้วมันได้เงิน เราก็มองใช่ว่า ระหว่างการไปสูบบุหรี่การไปเสพนั่นเสพนี่ กับการมาฝึกรำการเตรียมตัวรำการตั้งใจที่จะรำไม่ให้ผิดคีย์ไม่ให้ผิดท่า มีการ มีสติเฉพาะหน้าในการรำจนจบ นำไปสู่จิตใจที่อ่อนช้อยจิตใจที่ละเอียดจิตใจที่ มีระเบียบวินัย การรำมีระเบียบวินัยนะ ฮะ แทนที่จะฝึกรำถ้ามันเป็นอาชีพอ่ะยิ่งดีเลย ไม่มีใครที่จะเด็กเขาก็จะรำอ่ะได้ค่าขนมค่าอะไร เดี๋ยวเขาก็ไปเรียนรู้สูงๆขึ้นแล้วก็อาจจะชอบพยาบาลชอบเป็นตำรวจชอบกีฬานั่นกีฬานี่หรือเขาจะมารำหรือไปเรียนนาฏศิลป์อาจจะสอนนาฏศิลป์ต่อ มึงทำไมจิตใจมึงบอด คิดเข้าหางอึ่งเนี่ย เพราะความอิจฉาลุงพลนะ เกลียดลุงพล พานด่าไปทุกเรื่อง จิตใจไม่ดีแล้วไม่ได้แล้วครับ ถ้าจิตใจวอกแวกเอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปเที่ยวดีกว่าไปเล่นเกมดีกว่า จิตใจละเอียดเด็กต้องชอบครับไม่มีการบังคับให้เด็กเฮ้ยมึงมาลำนะเดี๋ยวได้เงินไม่มีหรอกครับ ต้องมุ่งมั่น แต่ถ้าลำ มันได้ตังก็เหมือนทั่วไปครับเนี่ยทุกงานเนี่ยทุกงานเนี่ย มันเขาเรียกว่าสินน้ำใจอ่ะ สินน้ำใจ ทุกที่มันมีหมดละ ในงานโรงเรียนทุกโรงเรียน เด็กรำ ก็จะได้มี ค่ามันมีค่าแต่งหน้าค่านั่นค่านี่ค่าเสียเวลา นักร้องอ่ะลองบอกสินักร้องเด็กๆอ่ะ นักร้องเด็กๆเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะ หรือพ่อแม่เขา สอนไม่ให้ไปเต้นกินรำกินจึงอยู่แบบนี้ เต้นกินรำกินแล้วเป็นไง ดูลิซ่าดิเต้นกินรำกิน ลิซ่า เป็นคนไทยเป็นนัก ร้องคนเดียวไปซื้อบ้านในที่ระดับ คือเอาเป็นว่าที่ไฮโซของคนเกาหลีไปอยู่ตรงนั้นน่ะลิซ่าเป็นคนเดียวที่ไปซื้ออยู่ได้นะ ลิซ่าเต้นกินรำกินนะปายานรู้ยัง ทำไมดูถูกเด็กวะเนี่ยโอ้ยแก่ป่านนี้ยังไม่ดูถูกเด็ก อิจฉาเด็ก ไม่ไหวจะเคลียร์นะไม่ไหวจะเคลียร์เห็นแล้วครับไม่รู้จะขำรู้จะอะไรดีอ่ะ ไม่รู้จะขำรู้จะสลดดี นะครับ ตายแล้ว น้องเขารู้จักเก็บไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยนี่นะคุณโฮมพูดถูกครับ เขาสอนให้เด็กรู้จักทำมาหากิน รู้จักเก็บรู้จักออมรู้จักช่วยเหลือพ่อแม่ ดารามาแสดงแต่เด็กเป็นไง เยอะแยะไปหมดเลย การรำนี่มันจะตายเหรอ เด็กรำอยู่บางคนจะตายเหรอ โอ้ โอ้ยอย่าลำอย่าลำยังไงเหรอไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ นะฮะ ฟังแล้วก็ตลกฮะโอ้โห